สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะ รวมพันไม้บ้านสวนริมคลองค่ะ วันนี้เจอกันวันพฤหัสที่สิบนะคะ ตรงกับวันอาสาฬหบูชาพรุ่งนี้เข้าพรรษานะคะ วันนี้มีไม้สวยๆมาแบ่งอีกเช่นเคย ถ้าใครตรงกับวันหยุดวันอะไรก็มาดูบอนสีชมบอนสีกันนะคะ บอนสีเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยง เนี่ยค่ะไซส์โตๆไซส์กระถางห้ากระถางหกกระถางแปดนะคะ วันนี้มีแบ่งปันบอนสีแล้วก็ลงคลิปวันพฤหัสก็มีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์นะคะ รอบนี้จัดส่งในวันเสาร์ที่สิบสองนะคะ แล้วก็จะมีค่าส่งเหมาที่สวนเนี่ยจะเป็นค่าส่งเหมาอยู่ที่หกสิบนะคะ ส่งของไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ค่าส่งเหมาอยู่ที่หกสิบได้ทั้งแบบโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทางนะคะ ไม่บวกเพิ่มราคาเออเดียวราคาเดิมนะคะ ได้ เออค่าส่งเนี่ยคือถ้าใครรับหลายๆกระถางนี่คือคุ้มแน่นอน เพราะค่าส่งจริงๆก็สตาร์ทนี่คือค่าส่ง เยอะเลยอะค่ะ ค่าส่งของไปรษณีย์สตาร์ทนะคะ มันเกินเกินหกสิบอยู่แล้วค่ะ ถ้ารับสองกระถางขึ้นไปสองสามกระถางนี่ก็เจ็ดแปดสิบเข้าไปแล้วค่ะ คุ้มเลยสำหรับค่าส่งหกสิบนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวจดรายการไม้นะคะ แล้วก็โทรสอบถามมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สองนะคะ เป็นเบอร์ของที่สวน เบอร์นี้ add ไลน์ได้ เพิ่มเบอร์ทางไลน์ได้นะคะ แล้วก็ใช้โทรโดยตรงก็ได้ค่ะ ถ้าว่าใครไม่ไม่สะดวกทางไลน์นะคะ แล้วก็ เออไม้นะคะ บางต้นอาจจะมีสำรอง แต่บางต้นอาจจะไม่มี เพราะว่ามันบางบางทีมันก็มีเป็นไซส์เล็กไซส์อะไรแบบนี้ค่ะ ที่สวนจะคัดต้น ที่สวยๆนะคะ ก่อนเอามาแบ่งนะคะ ถ้าอันไหนที่ยังแบบ ไม่โตไม่เข้าตาก็ยังยังมันจะไม่หยิบมาอันบางต้นก็จะมีหนึ่งกระถางสองกระถางแบบนี้ค่ะ เอาคัดเอามาแบ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะ แม่ๆว่ามีมีอันไหนมาแบ่งบ้างนะคะ ของสำหรับวันนี้ นี่ มาดูมาดูต้นนี้ก่อนเลยค่ะ ต้นนี้รามาต้นนี้ รามาวตารค่ะ รามาวตาร เนี่ยใบเขาเมื่อกี้ที่สวนเพิ่งเด็ดออกใบมันช้ำน้ำไปใบหนึ่งเด็ดออกเหลือสองใบ แต่สองใบก็สวยเป็นไม้ลงหัวแล้วนะคะ นี่ดูหูเขาค่ะ นี่หูใต้ใบ ที่สวนเลี้ยงต้นนี้ไม่ไม่ค่อยได้ใบเยอะ เพราะว่าพอใบเยอะมันจะทิ้งใบไป มันจะมีแค่ สองใบหรือว่าสามใบแบบนี้ค่ะ เพราะว่าหูมันดกด้วย หรือมันน่าจะเป็นเพราะหูดกอ่ะมันมันก็เลยชอบทิ้งใบมีเหลือแค่สองใบ รามาวตารต้นนี้นะคะ ถ้าใครรับเอาไปที่หายากอยู่นะคะ ไม้ต้นนี้แล้วก็ อันนี้ก็เป็นไม้หัวด้วย ไม้นานแล้ว เอาไปเปลี่ยนกระถาง ลงกระถางใหม่ได้นะคะ แล้วก็ดูหูหูดกหูเยอะมาก อันนี้หูเป็นหูใหญ่อะค่ะ แล้วก็ทรงใบเขาจะยาวนะคะ ต้นนี้ขอบใบก็จะริ้วริ้วริ้วรามาวตารต้นนี้เอาไปที่แบ่งไปที่ หนึ่งร้อยแล้วกันนะคะหนึ่งร้อยเพราะว่าอันนี้มันเป็นไม้หัวด้วยใบมันไม่เยอะก็จริงแต่เป็นไม้หัวนะคะโนน่าจะใกล้มาแล้วล่ะค่ะสำหรับต้นนี้รามาวตารนะคะมีมาแบ่งแค่กระถางเดียวส่งให้ทั้งกระถางนะคะไม่ถอดไม่ล้างราก ส่วนต้นนี้มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นมังช่อฟ้าค่ะมังช่อฟ้าอันนี้เอาไปที่หกสิบนะคะหกสิบแล้วกันมันเป็นไซส์กัดสีแล้วล่ะค่ะแต่ต้นฟอร์มเขาไม่ไม่โตเออไม้ต้นนี้มันจะเป็นไม้ฟอร์มเล็กด้วยค่ะมังช่อฟ้านี่ก็จะเป็นไม้แบบ แบบไม้ compact อะค่ะไม้ไม้แบบเตี้ยไม้ทรงเตี้ยนี่มีมาแบ่งอยู่หนึ่งต้นนะคะใครชอบไม้สีแดงแดงส้มๆนะคะก็เก็บได้ ส่วนต้นนี้ต้นนี้จะเป็น ต้นนี้จะเป็น ยักษ์ศรัทธาศูนย์ค่ะนี่ยักษ์ศรัทธาศูนย์หน้าสวยมากเลยต้นนี้ยักษ์ศรัทธาศูนย์ต้นนี้เอาไปที่เก้าสิบนะคะเอาไปที่เก้าสิบยักษ์ศรัทธาศูนย์นี่หน้าหน้าสวยเลยค่ะต้นนี้ นี่แดงสวยหน้าดั้งเดิมเลยนะคะยักษ์ยักษ์ศรัทธาศูนย์ต้นนี้ มีมาอยู่ต้นหนึ่งนะคะศรัทธาศูนย์ แล้วก็มาดูไม้ขาวต้นนี้กันค่ะต้นนี้เทพอมฤตนะคะเทพอมฤตเทพอมฤตนี่เขาจะเป็นไม้ขาวเอ่อตัวเนี่ยแก้มชมพูนะคะขาวแก้มชมพูต่อไปนี่ใบจะขาวทั้งใบเลยค่ะตัวนี้เป็นไม้เก่าด้วยเทพอมฤตต้นนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะเอาไปที่แปดสิบเทพอมฤตใครชอบไม้สีขาวนะคะเก็บได้อันนี้ก็เลี้ยงธรรมชาติเมื่อกี้เพิ่งตัดใบออกไปหนึ่งใบด้วยนี่ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นสุดปรารถนานะคะสุดปรารถนาไม้เก่าด้วยไม้ไม้ตัวนานๆแล้วค่ะตัวนี้ใครเริ่มเลี้ยงบอนแรกๆน่าจะมีต้นนี้แต่ก่อนเนี่ยต้นนี้แพงมากที่สวนได้มาแบบอุ้ยแย่งกันตอนนั้นตอนที่บอนราคาพีคๆนะคะตอนนี้ก็มีสะสมกันทั่วไปแล้วนะคะสุดปรารถนาชื่อเพราะค่ะต้นนี้เอาไปที่เจ็ดสิบนะคะสุดปรารถนามีมาแบ่งต้นหนึ่งค่ะเจ็ดสิบ ต่อไปมาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นบอนกาบวิลัญญาค่ะวิลัญญาแต่ใบนี้เด็ดออกไปก่อนนะคะมันเหมือนจะทิ้งใบถ้าใบล่างๆเสียๆเนี่ยที่สวนจะเด็ดออกไปก่อนอย่าให้มันไปถึงถึงแม่แม่เดี๋ยวมันก็ต้องเอ่อใบมันเสียอยู่ดีอะค่ะเดี๋ยวเด็ดออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวยอดใหม่ก็จะได้มาไวต้นนี้กาบวิลัญญานะคะเป็นกาบเก่าอันนี้เอาไปที่เจ็ดสิบเหมือนกันค่ะกาบวิลัญญาเจ็ดสิบ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้เป็นราชดำเนินค่ะราชดำเนินอยู่ในตับถนนนะคะเขาจะเป็นเม็ดกัดเม็ดแดงๆแล้วก็มีสีแดงปื้นๆแบบเนี้ยเอาไปไล่แสงเอาหน่อยนะคะเพราะอันเนี้ยมันจะอยู่ร่มเนี่ยค่ะสีแดงเขาจะมีพล่าแดงๆด้วยอยู่ในตับถนนนะคะต้นนี้ราชดำเนิน ไม้มันอยู่ร่มก็เลยออกเขียวเยอะไปหน่อยแต่ถ้าแบบได้แดดดีๆเนี่ยเขาจะป้ายแดงนะคะตัวนี้ อันนี้ก็ป้ายมาแล้วแต่ป้ายสีแดงยังไม่ค่อยชัดราชดำเนินต้นโตๆเลยเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทค่ะอันนี้ แล้วก็มาดูต้นนี้กันต่อนะคะต้นนี้จะเป็น ต้นนี้จะเป็น นางกากนาศูนย์เป็นไม้เก่าอะค่ะ ที่สวนได้มาตอนนั้นในนามนางกากนาศูนย์โบราณตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นไม้ยุบเพิ่งขึ้นมาเนี่ยพาดอกพาใบสวยๆมาเลยค่ะ ไม้ยุบหัวโตแน่นอนอันนี้ นางกากนาศูนย์โบราณต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยสวยอันเนี้ยมีใบไม่เยอะแต่ว่าเนี่ยทรงแบบนี้เลย ดอกนี่น่าจะผสมได้นะคะต้นนี้ยังอีกนานกว่าจะบานเนี่ยน่าจะเป็นประมาณเป็นอาทิตย์เลยค่ะ อืม ใครชอบก็เก็บไปนะคะ จะเป็นตัวกากนาศูนย์โบราณเนี่ยเขาจะป้ายๆแบบนี้เลย ส่วนต้นนี้ต้นนี้จะเป็นเมืองนครชุมค่ะ ไม้ป้ายสวยๆเลย เมืองนครชุมต้นนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะ ป้ายสวยๆเลย มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้เป็นยักษ์ ยักษ์ชมพูยักษ์ ยักษ์ตีชฎาค่ะ เป็นยักษ์ตีชฎา ยักษ์หน้าชมพูนะคะ ยักษ์ตีชฎาต้นนี้อยู่ในกระถางห้านิ้ว เอ่อ ความสูงนี่ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งเลยค่ะ อันนี้เอาไปที่เจ็ดสิบนะคะ ยักษ์ตีชฎา ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นใบโหก ใบโหก นี่แก้มชมพูแบบนี้เลยค่ะ รูปทรงใบโหก ใบโหกต้นนี้มีนามว่าดาบขุนพันค่ะ เขาจะเป็นโหกใบยาวนะคะ ต่อไปใบจะยาวได้อีก ดาบขุนพันต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ อยู่ในกระถางห้านิ้วไซส์โตเหมือนกันค่ะ อันนี้ดาบขุนพันนะคะ หนึ่งร้อยบาท วันนี้มีมาอยู่กระถางหนึ่งค่ะ แล้วก็ต้นนี้สวยมากค่ะ ต้นนี้ <laughs> สวยมากต้นนี้ชอบเลยค่ะ ไม้แนวแนวนี้ ต้นนี้นะคะ เอ่อ สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแควไซส์โตๆเลยอันนี้ ไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งนะคะ น่าจะห้านิ้วครึ่งหรือหกนิ้วเนี่ยค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแควต้นนี้สวยมาก เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบ ไซส์โตแล้วก็สวยด้วย เนี่ยค่ะ กัดหน้าสวยมาก ไซส์ไม่เล็กนะคะ อันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่ นี่ โตๆเลยค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ มีมาแค่ต้นเดียวนะคะ ต้นนี้ ส่วนต้นนี้มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นชมพูพานใบโหกค่ะ เขาจะเป็นเนี่ยเขียวป้ายชมพูแบบนี้ ชมพูป้ายเขียวหรือเขียวป้ายชมพูเนี่ยค่ะ นี่เขาจะป้ายแบบนี้ ถ้าได้เดดดีๆสีเขาจะชมพูหวานเลยนะคะ สำหรับไม้ต้นนี้ชมพูพานใบโหก ต้นนี้เอาไปที่เจ็ดสิบนะคะ ใครชอบไม้แบบป้ายๆก็เก็บได้นะคะ ถ้ายังไม่มีเก็บชมพูพานใบโหกเจ็ดสิบค่ะ แล้วก็มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นพระรักษาค่ะ พระรักษา อันนี้อยู่ใบไม่เยอะนะคะ อยู่นอกตู้ธรรมชาติเลย ใบก็เลย น้อยหน่อยแต่ไม้แข็งแรงค่ะ พระรักษาต้นนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะ พระรักษานี่สีม่วงสวยๆเลยค่ะ หน้าสวยเลย แล้วก็มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นพระชัยมงคลค่ะ พระชัยมงคลอยู่ในตับเทวดาประจำเสาเรือนนะคะ หน้าส้มสวยมากเลยค่ะ พระชัยมงคลต้นนี้ พระชัยมงคลต้นนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะ เอาไปที่แปดสิบนะคะ นี่ ไม้หน้าสวยนะคะ ต้นนี้หน้าเขาจะออกแบบส้มๆเลย ส่วนต้นนี้ต้นนี้เป็นพระนางสุจิตราค่ะ พระนางสุจิตราเป็นไม้โอก ใบหอกส้มนะคะต้นนี้ใบหอกส้มพระนางสุจิตราอันนี้เอาไปที่หกสิบค่ะอยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะใบใบไม่ค่อยเยอะแต่ไม้แข็งแรงแล้วนะคะนี่หกสิบบาทนะคะ ส่วนต้นนี้ไก่ค่ะไก่วันนี้มีไก่มาปล่อยหนึ่งตัว <laughs> มีไก่มาปล่อยหนึ่งตัวหนึ่งกระถางนะคะอันนี้เป็นไก่เมลีค่ะหน้าชมพูไก่เมลีจะเป็นไก่หน้าชมพูนะคะไม่ใช่ไก่ตัวงามนะคะเขาจะ เอ่อไก่จำพวกหน้าไก่เนี่ยเขาจะ ทรงเขาจะคล้ายๆกันแต่สีเขาจะต่างกันนะคะแต่ละตัวต้นนี้ไก่เมลีไก่เมลีอันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะฟอร์มกระถางมีสองต้นในกระถางนะคะเป็นฟอร์มกอไปเลยสองต้นในกระถางไก่เมลีนี่ใครชอบสะสมไก่ก็เก็บได้นะคะสะสมให้ครบทุกตัวเลยสวยไก่อ่ะ นี่ ส่วนต้นนี้ต้นนี้เป็นขุนสันนะคะขุนสันขุนสันนี่ขุนสันอยู่ในตับของผู้กล้าบางระจันค่ะอันนี้ขุนสันเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะไซส์โตๆเลย นี่ไซส์โตๆเลยค่ะขุนสัน มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้ไม้ใบแดงกระดูกเขียวนะคะแล้วก็ ก้านแดงพระยาโคตบองเทวราชอันนี้สวยๆเลยเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะพระยาโคตบองเทวราชไม้มีหัวแล้วนะคะไม้ไซส์ไม่เล็กนะคะนี่ไซส์โตๆแบบนี้เลย เลี้ยงนอกตู้ด้วยธรรมชาติเลยค่ะแข็งแรง แล้วก็มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นอับสรสวรรค์สวยๆเลยนะคะนี่อับสรสวรรค์อับสรสวรรค์ต้นนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะป้ายแดงสวยๆเลยอับสรสวรรค์ นี่ไม่ค่อยได้เอามาแบ่งนะคะที่สวน ไม่มันหัวเล็กแล้วก็ทำจำนวนช้าด้วยตัวนี้ราคาน่าจะดีนะคะแต่ราคาก็ไปได้เรื่อยๆแบบนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นไม้หัวเล็กในความรู้สึกค่อนข้างจะทำยากอยู่เหมือนกันนะคะตัวอับสรสวรรค์นี่วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางนะคะแปดสิบบาทเผื่อว่าใครชอบตามเก็บ ยังไม่มีหรือว่ามีแล้วไปแล้วแล้วก็อยากได้ใหม่นะคะอันนี้ก็เก็บไปได้ ส่วนต้นนี้ไม้สีชมพูสวยๆอีกต้นหนึ่งค่ะไม้เก่าน่าเก็บอันนี้เป็นสาลิกาลิ้นทองนะคะฟอร์มโก ฟอร์มโกสองหรือสามต้นไม่แน่ใจนะคะในกระถางสาลิกาลิ้นทองอันนี้เอาไปที่ เอาไปที่เก้าสิบค่ะเอาไปที่เก้าสิบสาลิกาลิ้นทองชื่อดีนะคะน่าเก็บแล้วก็ไม้เก่าด้วยตัวนี้มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นเพชรมรกตค่ะเพชรมรกตเพชรมรกตนี่เอาไปที่แปดสิบค่ะเพชรมรกตแปดสิบสวยๆเลยนะคะนี่ สีก็จะแบบออกแดงแล้วก็ ขอบเขียวสวยๆเลยค่ะเพชรมรกต มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้ไม้หายากนะคะ ทำยากด้วยมันจะเป็นตัวเพลงของถ้า ถ้าเออมันจะแผงของตัววาสุกรีอะค่ะถ้าเป็นสีชมพูล้วนๆนะคะก็จะเป็นวาสุกรีเป็นอยู่ในตับของเรือพระที่นั่งอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นป้ายเขาจะเรียกว่าท่าเสวยค่ะเป็นตัวแผงของวาสุกรีนะคะท่าเสวยเป็นวาสุกรีป้ายอะค่ะ อันนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะอันนี้เอาไปที่แปดสิบท่าเสวยนี่ป้ายสวยๆเลยนะคะใบนี้ป้ายสวยสีชมพูหวานมากสำหรับไม้ต้นนี้เขาจะเป็นไม้ฟอร์มไม่สูงนะคะไม้ฟอร์มเตี้ยๆมาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นต้นนี้จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะตอนแรกมันเป็นหนุมานหักสวนแหละ ชื่อมันเป็นหนุมานหักสวนหนุมานหักสวนก็คือหนุมานป้ายหนุมานเข้าเฝ้าแล้วก็ป้ายขาวอะค่ะน่าจะเคยเห็นกันนะคะหนุมานหักสวนแต่ตัวนี้มันไม่ป้ายก็เลยถ้าไม่ป้ายมันจะกลับไปเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะอันนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะมีลูกมีหน่อมาแล้วนะคะนี่ มีลูกอยู่ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นพรหลวงพ่อชินราชเพลงหรือว่าเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าลูกชินราชนะคะถ้าเป็นพรหลวงพ่อพรหลวงพ่อก็มีนะคะที่สวนเนี่ยวันวันนี้มีแบ่งด้วยพรหลวงพ่อแต่ต้นนี้เขาจะเป็นใบไผ่ไม่มีสะโพกนะคะเขาจะเรียกว่าลูกชินราชเป็นตัวเพลงมาจากพรหลวงพ่อชินราชนะคะต้นนี้ลูกชินราชต้นนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะเอาไปที่แปดสิบไซส์โตแล้วเหมือนกันนะคะสูงเกินไม้บรรทัดอะค่ะ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นศิลาเพชรค่ะศิลาเพชรนี่สวยๆเลยศิลาเพชรต้นนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะศิลาเพชรแปดสิบ กัดหน้าสวยๆเลยค่ะอันนี้แปดสิบนะคะศิลาเพชร ต้นนี้มาดูต้นนี้ต้นนี้จะเป็นปีกินนารีค่ะปีกินนารีปีกินนารีต้นนี้ไซส์โตนะคะนี่ไซส์ไม่เล็กปีกินนารีต้นนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะปีกินนารีใครยังไม่มีเก็บนะคะไม้ประจำบ้านปีกินนารีเก็บได้ค่ะเลี้ยงปีนี้เอาความสวยปีหน้าไม้บอนสีนะคะ เอ่อปีแรกๆอ่ะอย่าเพิ่งตั้งความหวังความสวยกับเขามากเพราะว่าปีแรกๆเนี่ยเขามันจะเป็นไม้แค่ต้นเดียวถ้าเลี้ยงไปสองปีสามปีแบบเนี้ยเราคือไม่ผิดหวังเลยค่ะกับความความสวยของบอนสีอย่าง ปีกินนารีต้นนี้สมมติว่าปีนี้มันอยู่เท่านี้ใช่ไหมปีหน้ามันจะขึ้นมาอีกสองสามหน่อเขาจะเป็นฟอร์มกอถ้าถัดไปไปอีกปีหรือผ่านการยุบสักครั้งหนึ่งเขาจะขึ้นมาเป็นกอใหญ่เลยค่ะแล้วก็ไม้ก็จะมีราคาถ้าไม้ฟอร์มกอเนี่ยยังไงก็มีราคานะคะบอนสีเลี้ยงให้เป็นฟอร์มกอ รับรองเลยคือแบบเขา เขามีราคาเขาอยู่ได้แล้วก็เป็นเหมือนเป็นทรัพย์สมบัติของเราอะค่ะสำหรับบอนสีนะคะ ในความคิดของที่สวน แต่ก่อนที่สวนอะอันนี้เล่าเล่าสู่กันฟังนะคะ แต่ก่อนที่สวนอะก็ ปล่อยไม้ยุบแล้วก็ทิ้งไปหลายต้นเหมือนกัน พอต้นไหนที่ว่าเราเอามาขายสองสามรอบ ขายไม่ได้แบบนี้บางทีเราก็ลืมไม่สนใจเขายุบก็ยุบไปไม่ดูปล่อยให้จมป่าหญ้าจมอะไรไปแบบนี้ค่ะ แต่ พอผ่านช่วงเวลาไปนะคะเขาฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็ แบบพาโหนพาอะไรขึ้นมาแบบเยอะเลยอะค่ะ มันกลับ คือแล้วก็ไปดูในกลุ่มบอนสีเขากลับเอาไม้ฟอร์มกอเหมือนต้นนั้นนะคะที่เราเคยทิ้งไปแบบเนี้ยไม้ฟอร์มกอต้นนั้นน่ะกลับมีราคาขึ้นมานะคะ จาก ขายต้นเดียวอ่ะได้หนึ่งร้อยสมมติขายต้นเดียวได้หนึ่งร้อยพอเขาเป็นฟอร์มกอขึ้นมากลับขายได้เป็นห้าร้อยนะคะ นั่นแหละค่ะถึงบอกว่า ในความรู้สึกว่าบอนสีเนี่ยเหมือนเป็นทรัพย์สมบัติอะค่ะ ลองเลี้ยงนะคะ เลี้ยงแล้วก็ทำความเข้าใจใครที่ว่าแบบผ่านมา <laughs> แบบเลี้ยงแล้วก็เห็นเพื่อนเลี้ยงเลี้ยงด้วยเนี่ย แล้วก็ผ่านมาผ่านไปแบบนี้ลองเหมือน เปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ เลี้ยงเขาแบบเลี้ยงให้ให้เขาแบบต่อไปเขาจะเลี้ยงเราได้นะคะ บอนสีสำหรับบอนสี อันนี้คือตามที่เห็นจริงๆเลยนะคะ แม่ๆอันนี้นำนำพูดหน่อยนะคะ อันนี้ <laughs> นำพูดอย่างปีกินนารีเนี่ยเป็นไม้ที่ขายได้ตลอดเลยเห็นเขาขายกัน เออ ปีแล้วปีเล่านะคะ อย่างฮกหลงอะค่ะ แม่ๆเคยเห็นไหมคะ เหมือนที่คลิปไหนที่เขาขายฮกหลงเป็นฟอร์มกอปีแล้วปีเล่าฮกหลงเป็นไม้แบบหลายสิบปีแล้วนะคะเขาก็ยังขายได้บอนสีแค่เราเลี้ยงให้เขาไว้สวยอย่างเดียวยังไงเขาก็มีราคาเขาก็ขายได้ค่ะต่อไป เพราะว่าแม่ค้าเขาจะหาซื้อไม้ตามบ้านเยอะเลยนะคะ ใครที่ว่าแบบเลี้ยงไว้ดูเล่นๆบางทีเราก็ได้ตังค์จริงๆนะคะ นี่มาดูอ๋อ เสร็จแล้วนะคะ เรื่องที่จะเล่าเดี๋ยวมาดูไปดูไม้กันต่อค่ะ นี่มาดูต้นนี้กันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นยักษ์วรณีศูนย์ค่ะ เป็นยักษ์ตัวเก่าด้วย อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ยักษ์วรณีศูนย์นี่เขาจะเป็นยักษ์ที่ เออ กระดูกเขียวแล้วก็เม็ดชมพูนะคะ ยิ่งโตก็ยิ่งสวยต้นนี้เป็นยักษ์ที่หายากแล้วด้วยต้นนี้ ยักษ์วรณีศูนย์นะคะ มีมาแบ่งอยู่หนึ่งกระถางสำหรับวันนี้ ส่วนต้นนี้ต้นนี้เป็นเทพดารานะคะ ต้นนี้เป็นตัวต้นโตมาก อันนี้เป็นตัวหน้าเพลงออกหน้าเขียวนะคะ เทพดาราต้นนี้เอาไปที่แปดสิบค่ะ เอาไปที่แปดสิบเอาไปที่เจ็ดสิบแล้วกันค่ะ โปโปไปเลย อันนี้เป็นเป็นไม้ไม้เพลงด้วย แต่หน้าก็สวยนะคะ นี่กระดูกเข้มเอาไปที่เจ็ดสิบนะคะ เทพดาราต้นนี้ไซส์ใหญ่ๆเลย มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็น ปิ่นมายุลินค่ะ อันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยนะคะ เป็นใบหกทรงตั้งๆปิ่นมายุลินเอาไปที่หนึ่งร้อยค่ะ นี่มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นสยามนนทเขตนะคะ สยามนนทเขตเริ่มกัดสีสวยมาแล้วนี่ไซส์โตๆเลย สยามนนทเขต อันนี้เอาไปที่แปดสิบนะคะ เอาไปที่แปดสิบ ต้นนี้มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ใบเปลกนะคะ นี่ต่อไปใบก็จะเป็นเฉกแบบนี้ค่ะ นี่ใบก็เริ่ม ถ้าหัวแก่ๆเนี่ยใบก็จะเป็นเฉกมาเลย อันนี้ลูกไม้ใบเปลกเป็น กอสองต้นในกระถางนะคะ เอาไปที่เจ็ดสิบ ค่ะ ใครชอบสะสมตัวแปลกๆนะคะ อันนี้เก็บได้ มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ปู่ฤาษีตาไฟค่ะ อันนี้สวยๆเลย ปู่ฤาษีตาไฟ ต้นนี้ไซส์โตนะคะ นี่เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ปู่ฤาษีตาไฟนะคะหนึ่งร้อยบาท นี่ไซส์โตสวยๆเลย ส่วนต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นบุรีลมนะคะ ไม้เก่าบุรีลม ไม้เก่าเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ อยู่ในตับ อยู่ในตับไหนอะเฉลิมพระนครนะคะ เฉลิม เฉลิมฉลองพระนครนะคะ รู้สึกว่าตับนั้นนะคะ เป็นไม้เก่าตั้งแต่ปีสองสี่นะคะ ค่ะ เอ่อ ถ้าใครยังไม่มีเก็บหรือว่าชอบสะสมไม้แนวโบราณต้นนี้ก็น่าเก็บนะคะ บุรีลม มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้เป็นไม้เก่าที่สวนได้มาไม่ทราบชื่อ ไม่ ไม่แน่ใจมันจะเป็นหยาดเพชรไหมนะคะ หยาดเพชรหยุดเพชรอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่มั่นใจชื่อนะคะ ต้นนี้ เอ่อ ต้นนี้เอาไปที่ เอาไปที่แปดสิบแล้วกันค่ะ ไซส์โตๆเลยนี่มีโหน่แล้วด้วย เอาไปทำฟอร์มกอได้นะคะ นี่เอาไปที่แปดสิบค่ะ เอาไปที่เจ็ดสิบแล้วกันค่ะ โปโปไปเลย เอาไปที่เจ็ดสิบ แต่ไซส์นี่โตมาก ดูรากทะลุกระถางเลยนะคะ นี่ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้เป็นฮองเฮาค่ะ ฮองเฮาสวยๆเลย ฮองเฮาไม้เก่านะคะ น่า อันนี้ตัวนี้ก็น่าเก็บ น่าเลี้ยงด้วย ฮองเฮาต้นนี้เอาไปที่เจ็ดสิบค่ะ เอาไปที่เจ็ดสิบ มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นนิลพัทค่ะ นิลพัทเป็นไม้เก่านะคะ นิลพัทเป็นไม้เก่า นี่ เป็นลิงค่ะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นลิง อันเนี้ยเขาจะมีเด่นที่หูนะคะ หูเขาจะดุกๆเลย นิลพัท นิลพัทต้นนี้เอาไปที่ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เพราะมันเป็นไซส์ใหญ่เนี่ย ไซส์โตๆเลย กระถางหก คือแบบ สูง ไม้บรรทัด <laughs> เกินเกินเลยค่ะ นิลพัทแล้วก็เป็นไม้เก่าด้วย ใบหนานะคะ เขาจะเป็นใบหนาแข็งแล้วก็มีหูใต้ใบ หูจะเยอะค่ะ ตัวนี้เขาจะเด่นตรงที่หู ที่สวนเลี้ยงให้เป็นฟอร์มกออยู่กอหนึ่ง ไซส์โตมากเลยค่ะ ต้นนี้เลี้ยงธรรมชาติได้ดีเลยค่ะ นี่ส่วนต้นนี้มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นกุมภกันอาสานะคะ ตัวนี้แต่เป็นตัวมีสะโพกค่ะ ตัวมีสะโพกนี่จะทำยากกว่าตัวตัว เอ่อไม่มีสะโพกนะคะ ตัวคชปักษาตัวนั้นก็จะเป็นใบยาว ไม่มีสะโพกตัวนั้นก็จะทำง่ายกว่า ส่วนมากอ่ะถ้าทำแล้วมันจะได้คชปักษามาก กุมภกันอาสาเนี่ยมันมันน้อยเลยค่ะ มันจะกลายไปเป็นคชปักษา แต่คชปักษาก็สวยนะคะ แต่ตัวนี้มันจะหายากกว่า อันนี้มีมาแบ่งต้นหนึ่งนะคะ นี่ไซส์โตเลย สูง เกินไม้บรรทัดอะค่ะเอาไปลงกระถางเบอร์สิบเบอร์สิบสองได้ กุมภกันอาสาอันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบไม้หายากทำยากนะคะต้นนี้แล้วก็ยิ่งกัดหน้านี่ยิ่งสวยมากๆเลยค่ะสำหรับไม้ต้นนี้กุมภกันอาสานะคะวันนี้ คัดได้มาแบ่งต้นหนึ่งค่ะ นี่มาดูไม้ขาวอีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้ต้นนี้ไม่แน่ใจไม้แยกหน่อไหมต้นนี้ มัจฉานุเฝ้าด่านค่ะดูความขาวใสของใบนะคะนี่ เออเห็นเห็นมือข้างหลังใบไหมคะแม่แม่นี่เป็นขาวใสสวยมากเลยค่ะต้นนี้มัจฉานุเฝ้าด่าน ใบแบบใบใสแบบสวยอะ่ะต้นนี้นะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นไซส์นี่ไซส์โตไซส์แบบ นี่ไม่แน่ใจแยกหน่อไหมนะคะต้นนี้ นี่แต่ใบเนี้ยเขาเพิ่งมาแล้วก็ขาวใสมาเลยค่ะนี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะมัจฉานุเฝ้าด่านเลี้ยงให้เป็นกอใหญ่ๆสวยที่สวนมีอยู่กอหนึ่งกอใหญ่ไม่กล้าทำอะไรเขาเลยใบขาวสวยมากเลยค่ะ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นเพชรลาตรีค่ะเพชรลาตรีเพชรลาตรีหูดกๆเลยนะคะใต้ใบนี่หูดกๆเลยเพชรลาตรีอันนี้เป็นฟอร์มกอ เขียวเม็ดขาวนะคะนี่เป็นกออยู่ในกระถางอันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะเพชรลาตรีฟอร์มกอนะคะไซส์โตๆเลย ต้นนี้นี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ใครชอบไม้เขียวขาวนะคะก็น่าเก็บ ส่วนต้นนี้ต้นนี้จะเป็นพรหลวงพ่อชินราชนะคะเนี่ยพรหลวงพ่อชินราชวันนี้มีมาแบ่งต้นหนึ่งด้วย นี่ไม้ต้นนี้สวยนะคะต่อไปเนี่ยกัดสีสวยมากพรหลวงพ่อชินราชอันนี้เอาไปที่หนึ่งร้อย เอ่อเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบพรหลวงพ่อชินราชเขาจะกัดหน้าแบบชมพูม่วงๆใบยาวนะคะต่อไป โตๆเลยนะคะต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะวันนี้ฟอร์มกอมาแบ่งต้นหนึ่ง ฟอร์มกอเป็นลูกไม้ลูกของยักษ์ทศกัณฐ์นะคะอันนี้เป็นลูกไม้กระถางแปดนิ้วที่สวนเลี้ยงมาประมาณสักผสมเม็ดเองอะค่ะเลี้ยงมาประมาณสักสองปีกว่าแล้วไม้ต้นนี้ ลูกของยักษ์ทศกัณฐ์นะคะเป็นลูกไม้ของยักษ์ทศกัณฐ์ เอ่อใครที่ว่าไม่ยึดติดกับชื่อเรื่องชื่อก็เก็บไปได้นะคะเพราะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายค่อนข้างจะ แบบเลี้ยงธรรมชาตินี่ที่สวนก็เลี้ยงธรรมชาติเลยนี่ เด่นของเขาคือ ก้านใบสีแดงนะคะก้านใบแดงแล้วก็ ใบแข็งแรงมีเม็ดนะคะเม็ด เม็ดขาวเม็ดขาวปนชมพูนะคะนี่บางใบก็เป็นเม็ดขาวบางใบก็เป็นเม็ดชมพูเป็นลูกไม้ผสมของลูกของทศกัณฐ์ยักษ์ทศกัณฐ์นะคะตั้งแต่เพิ่งเริ่มเลี้ยงบอนแรกๆช่วงนั้น ผสมยักษ์ ทศกัณฐ์ไว้นี่ก็ได้ลูกไม้ต้นนี้มาสวยเลี้ยง นานเลยค่ะ เก็บไว้ทำฟอร์มกอ ไว้ชมแบบสวยๆเลยแต่วันนี้เอามาแบ่งนะคะเผื่อใครชอบไม้ต้นนี้ลูกไม้ยักษ์ทศกัณฐ์ต้นนี้เอาไปที่สองร้อยเจ็ดสิบนะคะนี่จำนวนต้นนี่นับไม่ถูกเลยค่ะจำนวนต้นแบบ เออ ไม่แน่ใจว่ากี่ต้นนะคะเพราะมันเยอะมัน ติดกันแบบเป็นกระจุกเลยค่ะจำนวนต้นนี่ใครชอบนะคะรับไปได้ สวยๆเลยค่ะเป็นหน้ายักษ์อะค่ะเขาเป็นหน้าคล้ายๆยักษ์ไปเลย ส่วนต้นนี้ ให้ดูแม่ก่อนค่ะให้ดูแม่ก่อนเพราะแม่เขาสวยแล้วอันนี้เป็นแม่ที่ทำจำนวนนะคะแล้วก็ฟื้นเพิ่งฟื้นขึ้นมา ต้นนี้ชื่อว่าพญานครศรีค่ะพญานครศรีสวยมาก สวยไม่รู้จะบรรยายความสวยยังไงสำหรับไม้ต้นนี้แล้วก็ทรงใบก็ตั้งแข็งแรงมากค่ะทรงใบหนาแข็งแรงมากพญานครศรีต้นนี้ อันนี้เป็นแม่ที่ทำจำนวนนะคะของที่สวนแล้วก็เพิ่งฟื้นขึ้นมา นี่ สวยมากพญานครศรีเนี่ยค่ะเป็นแม่ที่ทำจำนวนอยู่ในกระถางเบอร์สิบ เบอร์สิบหรือเบอร์สิบสองไม่แน่ใจอันนี้นี่ เนี่ยค่ะไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะเลี้ยงธรรมชาตินอกตู้เพราะว่าไม้กอใหญ่ๆมันใส่ตู้ไม่ได้ค่ะเลี้ยงนอกตู้เราเปลี่ยนดินนะคะไม้นอกตู้เปลี่ยนดินอย่าง ถ้าดีหน่อยอ่ะปีหนึ่งสักสองครั้งอะค่ะเปลี่ยนดินแต่ถ้าเราขี้เกียจหน่อยก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้แต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนดินดินเละอะไรแบบเนี้ยมันจะพาให้หัวเน่าไปด้วยนะคะไม้นอกตู้เลี้ยงได้ทุกชนิดอะค่ะสวยทุกชนิดบอนสีนี่พญานครศรีมีต้นลูกมาแบ่งนะคะยั่วต้นแม่แล้วก็เอาต้นลูกมาแบ่ง นี่ต้นลูกอยู่ในกระถางห้าพร้อมที่จะลงกระถางสิบได้นะคะนี่ไม้ก็เริ่มสีเริ่มมาแล้วพญานครศรีมีมาแบ่งสองกระถางนะคะไซส์ไม่เล็กนะคะนี่ความสูง ความสูง ประมาณสามสิบเซนเกินไม้บรรทัดอะค่ะสามสิบสี่สิบเซนได้ประมาณนั้นเลยเพราะไม้คือพร้อมที่จะตั้งแม่ได้แล้วแค่สีเนี่ยค่ะสีเขาใบต่อไปนี่สีน่าจะเริ่มเปิดมาแล้วนะคะเพราะใบนี้ก็เริ่มเปิดมาแล้วพญานครศรีมีมาแบ่งสองกระถางนะคะเป็นลูกของแม่นี้เลยสวยสวยแบบนี้เลยนี่ มีมาแบ่งสองกระถางเอาไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไซส์กระถางห้านิ้วแต่โตเกินห้าแล้วค่ะ ไซส์สีก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ ใบต่อไปนี่น่าจะกัดสีมาใช้ได้แล้วล่ะค่ะ นี่มีมาแบ่งสองกระถางนะคะสำหรับพญานครศรีไม้ต้นนี้ยังจำนวนน้อยนะคะ และยังก็ยังไม่ไม่ ไม่ค่อยมีจำนวนไม้ยังเป็นไม้ใหม่เพิ่งจดเมื่อประมาณปีที่แล้วอะค่ะ รู้สึกว่าเป็นไม้ที่เพิ่งจดทะเบียน แต่ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยค่ะ ให้ดูความสวยสวยมาก นี่ สำหรับวันนี้ก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะคะ สนใจต้นไหนจดรายการไม้แล้วก็โทรมาสอบถามได้นะคะ แม่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สอง นะคะ รักต้นไหนชอบต้นไหนนะคะ กดรายการไม้แล้วก็โทรมาสอบถามได้ หรือจะดูต้นไหนเพิ่มเติมนะคะ เผื่อว่าที่สวนมีได้ส่งพร้อมกันรอบวันเสาร์นี้นะคะ ก็ เอ่อทักหรือโทรมาถามได้นะคะ เผื่อมีถ้าไม่มีก็ไว้ค่อยรอรอบต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ